สวัสดีครับ วันนี้ Thai Superphone จะมารีวิวตัวมือถือยี่ห้อนูเบียกันนะครับสำหรับวันนี้รุ่นที่เราจะมารีวิวเนี่ยก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือรุ่น แซด สิบเอ็ด mini S นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของตัวกล่องนะครับ นี่นะฮะ ตัวกล่องฟึบเนี่ยฮะ ลักษณะตัวกล่องมันก็จะเหมือนกับตัว แซด สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าจะมีคำว่าเนี่ยฮะ S อยู่ด้านหลังนิดนึงนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ สำหรับตัว แซด สิบเอ็ด mini S ตัวนี้นะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมดสองสีนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือ หน้าขาวหลังทองนะครับ แบบนี้นะครับ ฟึบให้ดูก่อนนะครับ นี่หน้าขาวหลังทอง ซึ่งสวยงามนะครับ กับอีกสีหนึ่งก็คือหน้าดำหลังเทานะครับผม นี่นะครับ หน้าดำ หลังเทา โอเค ก็มีด้วยกันทั้งหมดสองสีนะครับ ตอนนี้ เรามาลองดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ว่ามีอะไรให้เราบ้างนะครับ นะก็จะมีคู่มือนะครับ การใช้งานเบื้องต้น เข็มจิ้มถาดใส่ซิม นี่เป็นไหลใบรับประกันนะครับ warranty card ก็มีสายชาร์จนะครับ เป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะฮะ แล้วก็หัวชาร์จไฟบ้านนะครับผมนี่หัวชาร์จไฟบ้าน โอเคนะครับ ก็อุปกรณ์ในกล่องก็มีด้วยกันเท่านี้นะครับ ต่อมานะครับ เรามาลองดูส่วนประกอบต่างๆของตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตัวเครื่องด้านหน้าประกอบไปด้วยนะครับ ตัวกล้องหน้านะครับ ตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony นะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าแปด นะฮะ ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นเลนส์วายนะครับ แปดสิบ องศา มีค่ารูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ แล้วก็มาพร้อมกับระบบนะฮะชดเชยแสงเวลาที่เราถ่ายภาพเซลฟี่นะครับผม แล้วก็ตรงกลางนี่ก็เป็นเซ็นเซอร์หน้าจอนะฮะ ตรงกลางก็จะเป็นลำโพงสนทนานะครับผม หน้าจอตัวนี้เนี่ยขนาด ห้าจุดสอง นิ้วนะครับ ก็ขนาดกำลังพอดีมือนะครับสำหรับใครที่ชอบใช้มือถือ แบบกดได้มือเดียวถนัดถนัดนะครับ ห้าจุดสอง นิ้วตัวนี้นี่ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีมากเลย แล้วก็เป็นจอ ไอ พี เอส นะครับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะ หน้าจอเป็นแบบ สองจุดห้า ดี ก็คือจอโค้งนะครับผม แล้วก็ มีความสว่างสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิตเลยนะครับผม แล้วก็ พี พี ไอ อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ นะครับผม แล้วก็ตัวด้านล่างนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามปุ่มนะฮะ ตรงกลางแดงนี่ก็คือปุ่ม Home นะฮะ แล้วก็มีปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับนะครับ เป็นแบบทัชสกรีนทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับตัวเครื่องด้านหลังประกอบไปด้วยนะครับ ตัวแฟลชหลังนะครับผม ถัดมาจะเป็นตัวกล้องหลัง ตัวนี้นะครับใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามหนึ่งแปด นะฮะ ความละเอียดของกล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านนะครับผม แล้วก็มีค่ารูรับแสงที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นะฮะ แล้วก็ตรงเลนส์กระจกเนี่ยก็เคลือบนะครับ สาร sapphire นะครับ ช่วยให้ลดรอยขีดข่วนนะครับ เวลาเราใส่กระเป๋ากางเกงหรือพกพาต่างๆเนี่ยมันก็ช่วยลดรอยได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะฮะ เซ็นเซอร์ แล้วก็อันนี้เป็นโลโก้ของ Nubia นะครับด้านล่าง วัสดุก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับทำจากโลหะเนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จากข้อมูลที่ทางเว็บ Nubia ให้มานะครับ นี่ฮะ ดีไซน์ สวยหรูเกรดพรีเมียมนะครับ ตัว แซด สิบเอ็ด mini S ตัวนี้นะครับ ตัวเครื่องด้านข้างนะครับ ประกอบไปด้วยปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ถัดมาคือปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียงนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดนะครับ ตัวนี้ก็รองรับสองซิมการ์ดนะครับ หรือซิมสองเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะใส่เมมหรือว่าใส่ซิมนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง สองร้อย จิกเลยนะครับ ตัว Memory Card ตัวเครื่องด้านบนก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะมีตัวช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ เป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะฮะ มีตัวลำโพงสนทนา อ่า ไมค์สนทนาแล้วก็ลำโพงนะครับ เวลาดูหนังฟังเพลงเสียงและเข้าต่างๆนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะเป็นช่องหนึ่งจะเป็นลำโพง ช่องหนึ่งจะเป็นไมค์นะครับผม ครับ เรามาให้ดูเรื่องของสีกันอีกทีนึงนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องมีทั้งหมดสองสีนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะฮะ ก็จะมีสองสีแบบนี้เลย ก็ใครชอบสีไหนยังไงนะครับ ก็สามารถสอบถามสต็อกสินค้าแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เรามาลองทดสอบนะครับ สเปคของตัวเครื่องแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆกันเลยนะครับผม เริ่มแรกเนี่ยก็นะฮะการสัมผัสนะครับ หรือว่าการทัชสกรีนต่างๆเนี่ย ทำได้ลื่นไหลดีมากนะครับ ตัวเครื่องเป็นเมนูไทยนะครับ พิมพ์ไทยอ่านไทยได้ เป็นเวอร์ชัน Android หกจุดศูนย์ แล้วนะครับ ครอบด้วยตัว Nubia ยู ไอ สี่จุดศูนย์ นั่นเองนะครับ ระบบตัวของ Nubia นะครับ อ่ะนะฮะ ต่อมานะครับ เรามาลองดูคะแนนที่ได้จากการ test ด้วยโปรแกรม AnTuTu กันนะครับ คะแนนที่ได้เนี่ยอยู่ที่ หกหมื่นสามพันสี่ คะแนนนะครับผม แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมานะครับตัว Nubia แซด สิบเอ็ด mini S ตัวนี้นะครับ ให้แรมมาอยู่ที่สี่จิกนะฮะ รอมอยู่ที่ หกสิบสี่ นะครับ เหลือใช้จริงอยู่ที่ ห้าสิบสองจิกนะครับผม ซี พี ยู ตัวนี้นะครับเป็น Snapdragon หกสองห้า นะครับผม ซี พี ยู แบบ แปด คอนะฮะ แล้วก็การ์ดจอใช้ตัว Adreno นะครับ ที เอ็ม ห้าศูนย์หก นะฮะ หน้าจอ ห้าจุดสอง นิ้ว Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะ Multi-touch ตัวนี้ลองดูนะครับว่าได้ทั้งหมดกี่จุดนะฮะ ชุบนี่ Multi-touch สิบ จุดนะครับ ก็ลองดูนะครับ ตัวกล้องเนี่ยด้านหลังเนี่ยใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามหนึ่งแปด นะฮะ มีความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านนะครับผม ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็ใช้เซ็นเซอร์ Sony เหมือนกัน ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าแปด นะฮะ ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ โอ้ถือว่าจัดเต็มนะฮะ ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะครับสำหรับตัว แซด สิบเอ็ด mini S ตัวนี้นะฮะ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้ความจุอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์นะครับ อ่าให้ความจุนะครับอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์แต่ว่านะครับตัว ซี พี ยู ของมันนะครับใช้ Snapdragon หกสองห้า ซึ่ง Snapdragon หกสองห้า ตัวนี้เนี่ยได้ขึ้นชื่อนะครับว่า เป็นตัว ซี พี ยู ที่ประหยัดแบตนะฮะ แล้วก็ ยังทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานในเรื่องของการเล่นเกมนะฮะ หรือว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยได้ดีอยู่นะครับ เพราะว่า Snap หกสองห้า เนี่ยเป็นตัวใหม่นะครับ พอถ้าเทียบก็พอๆกับพวก Snap หกห้าศูนย์ แต่ว่ามันอาจจะช้ากว่านิดนึงนะฮะ สเปคการ์ดจอก็จะต่ำกว่านิดนึง แต่ว่ารับประกันว่าการเล่นเกมต่างๆเนี่ย ใช้ได้นะครับ ไม่เป็นสองเลย แต่ว่าได้เรื่องของการประหยัดแบตเพิ่มขึ้นมานะครับ ถือได้ว่า มันมันคุ้มนะฮะมากๆเลย แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของความร้อนเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีนะครับสำหรับตัว Snap หกสองห้า ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็นี่ก็เป็นสเปคเบื้องต้นนะครับของตัว Nubia แซด สิบเอ็ด mini S นะครับ ต่อมานะครับเรามาลองดูฟังก์ชันพื้นฐานของตัวเครื่องกันเลยนะครับผมสำหรับฟังก์ชันจุดเด่นๆของตัว Nubia เนี่ยก็คือเรื่องของการแสดงผลสองหน้าจอนะครับก็คือเล่นแอปพร้อมๆกันได้สองหน้าจอนะครับผมยกตัวอย่างเนี่ยเราเล่น YouTube อยู่นะครับ นี่ และอีกอันนึงเนี่ยเราจะเข้าพวก เว็บไซต์นะครับหรือเราเข้าโปรแกรม AnTuTu ก็ได้ ใช่ไหมฮะ เนี่ยมันก็สามารถใช้ได้เลยนะครับดูได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะฮะแบบนี้นะครับ นี่ เราต้องการสมมุติเราไม่ต้องการดู YouTube แล้วเราก็ออก คลิกไปที่หน้าจอนั้นๆนะครับแล้วก็ออกแบบนี้ได้เลย เนี่ยเราอยากจะ ส่งข้อความ นะฮะก็สามารถพิมพ์ข้อความนี้นะครับ ให้ดู แบบนี้นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ยังเล่นได้แบบปกติแบบนี้เลยอ่าก็ถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับวิธีการออกก็กดปุ่มโฮม รัวๆออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับผมต่อมานะครับในเรื่องของฟังก์ชันที่ขอบจอพวกนี้ก็ยังมีมาให้เราใช้งานได้ครบนะครับยกตัวอย่างนะครับนี่ฮะ การเลือกหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับโดยการกด ที่ขอบจอค้างไว้นะฮะแล้วก็เลื่อนแบบนี้ได้เลยนะครับหรือจะเป็นการลดแสงจอนะฮะปรับความสว่างความเข้ม ชื่อเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ เท่ไหม นี่แบบนี้นะฮะทำได้นะครับ ก็ยังมีใส่มาให้ครบนะฮะการล้างแอปนะฮะกดขึ้นฟืดแล้วก็ขึ้นลงอย่างนี้นะฮะปล่อยอ่าก็ถือว่าเป็นการเคลียร์แอปนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้สามแบบนะครับสำหรับตัว Nubia นะครับก็คือกดที่นะฮะโปรแกรมเร่งความเร็วก็เหมือนการเคลียร์แอปนะครับหรือจะกดปุ่มย้อนกลับค้างไว้นะฮะแล้วก็ปิดทีละแอปหรือว่าปิดทั้งหมดแบบนี้ก็ได้ อ่าหรือว่าทำอย่างที่เราทำให้ดูเมื่อกี้นะฮะเลื่อนขึ้นแล้วก็ฟึดๆสองที อ่าแบบนี้นะครับผม ก็ อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบนะครับก็คือเรื่องของการเปิด ตัวแอปโดยการเลื่อนขึ้นลงนะครับซึ่งอันนี้ผมได้กำหนดไปแล้วว่าถ้าเลื่อนขึ้นให้เข้ากล้องถ่ายรูปนะฮะแบบนี้ส่วนเรื่องลงเนี่ย ให้เข้าเมนู YouTube อ่าก็สามารถใช้งานได้สะดวกซึ่งก็ตั้งค่าได้นะครับว่าเราจะเปลี่ยนตัวเลือกแบบไหนนะฮะ นี่ฮะ การเลื่อนรูดขึ้นจากขอบนะฮะ กดเปิดใช้แอปพลิเคชันแล้วก็นี่ฮะ เลือกตรงนี้นะครับ จะเอาแอปไหนก็กดตกลงไปได้อ่า นะฮะแล้วก็ฟังก์ชันเคาะที่ขอบเพื่อย้อนกลับ ก็ทำได้เช่นกันนะครับนี่ลูกเล่นของตัว แซด สิบเอ็ด mini S ก็จัดมาให้อย่างครบครันนะในส่วนของการจับภาพหน้าจอก็นี่ฮะเหมือนรุ่นตัว แซด สิบเอ็ด เลยนะครับก็สามารถ แคปจอได้นะฮะจากแบบนี้นะครับ เราเลื่อนลงมาปุ๊บ Super Cap ปุ๊บ เห็นไหมฮะมันก็จะมีให้เราเลือกสี่เหลี่ยมวงกลมนะฮะหรือว่า จะเป็นการจับแบบยาวนะฮะเวลาเราพวกเพจ Facebook ต่างๆต้องการแคปจอยาวๆก็ทำได้การอัดวิดีโอนะฮะก็คือเราสัมผัสหน้าจอแล้วก็ให้มันบันทึกนะฮะมีเสียงพูดอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่มเลยนะครับอันนี้ก็ถือได้ว่าสะดวกมากๆเลยวิธีการแคปหน้าจอก็อย่างที่เราทำให้ดูนะครับแคปโดยการกดอย่างนี้หรือ ทำการเนี่ยฮะวางปุ่มมือนะฮะไว้ที่ปุ่มโฮม ค้างไว้ อ่าเรียบร้อยแล้ว มันก็ทำการแคปให้เราเห็นไหมฮะ ก็สามารถทำได้หลายแบบ หรือจะใช้วิธีการเดิมๆนะฮะ กดปุ่มลดเสียง power ค้างไว้ก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เรามาลองดูเรื่องของฟังก์ชันการสแกนลายนิ้วมือนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ สแกนได้ค่อนข้างเร็วนะครับ เราลองทำให้ดูนะครับ เราก็ต้องตั้งค่าการล็อกจอก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยฮะ เอาปุ่มเนี่ยวางไปปึ๊บปึ๊บ จะวางสลับนี่ฮะ เราแนะนำว่าให้วางสลับซ้ายขวาไปเลยนะฮะ มันจะได้ใช้งานได้ทีเดียวเลย นี่ฟึบ เสร็จแล้วนะครับ อ่ะลองดูว่าเวลาปลดล็อกเร็วขนาดไหนนะครับ วาง โอ้ นี่ ดูนะฮะ วางนิ้วนะครับฟึบ อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็ถือได้ว่าทำได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องให้จอเปิดเลยนะฮะ ก็แค่วางติดเลย ต่อมานะครับ เรามาดูในเรื่องของตัวกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับสำหรับกล้องหลังเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ของตัว Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามหนึ่งแปด นะครับผม แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันนะครับ พื้นฐานต่างๆนะครับ เรามาลองไล่ดูนะครับ เปิดตารางอะไรพวกนี้นะฮะ เนี่ยการอัตราส่วนรูป สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า พวกนี้นะครับ เปิดปิดชัตเตอร์ อ่า เนี่ย ส่วนการตั้งค่าเพิ่มเติมก็จะมีให้เลือกนะฮะในโหมดของการถ่ายวิดีโอนะฮะ สามารถเลือกได้กล้องหน้าสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะ ส่วนกล้องหลังเนี่ยได้สูงสุดถึง สี่ เค นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเห็นไหมฮะ มีให้อัดวิดีโอแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส ด้วยนะครับ ก็คือ frame rate เนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth ไหลลื่นนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ หกสิบ เอฟ พี เอส อ่ะ อันนี้ก็เหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแน่นอนนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีเลย อ่า แล้วก็มีพวก เอช ดี อาร์ เปิดปิดแฟลชนะฮะ ตั้งเวลาสลับกล้องหน้า อ่า ด้านล่างก็จะมีให้เราเลือกอยู่แล้วนะครับ รูปถ่าย auto ถ่ายวิดีโอ ถ่ายสวยงาม นี่ฮะ ระดับของหน้าใสก็เลือกได้สูงสุดถึงสิบนะครับ นี่มีโหมด Pro นะฮะ ก็ปรับได้นะฮะ ความเร็วชัตเตอร์ฮะ white balance ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ นะฮะ สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ ระยะโฟกัส ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ปรับได้นะครับ อ่า แล้วก็ครอบครัวกล้องนะฮะ ก็จะมีโหมดต่างๆให้เราเลือกเล่นนะครับ หลายโหมดหมู่เลย ก็ ใครที่ ชื่นชอบการถ่ายรูปนะฮะ ตัว นูเบียแทบจะทุกรุ่นนะฮะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็เจ๋งมากๆนะครับ เพราะว่ามีพวกซอฟต์แวร์พวกนี้ช่วยเราอยู่นะครับ รวมถึงฮาร์ดแวร์ของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ กับตัวที่มันใส่มาให้เรา เดี๋ยวเราขอลองถ่ายดูนะฮะ นิดนึง ลองดูนะฮะ อ่ะนี่ฮะก็เดี๋ยวรูปต่างๆเนี่ยเราจะมีถ่ายแล้วก็ลงให้ดูในรีวิวอีกทีนึงนะครับนี่เห็นไหมฮะ ภาพก็ถือว่าคมนะฮะ สีสวย โฟกัสไวนะฮะ ใช้ได้เลยนะครับดูภาพ นี่ก็เป็นตัวกล้องหน้านะครับ นี่เป็นรูปต่างๆนะครับที่เราถ่ายมานะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวรูปพวกนี้เราเอาลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ในตัว วิดีโอตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ ในส่วนของเมนูกล้องหน้านะครับตัวนี้ก็มีความละเอียดที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ใช้ตัวเซนเซอร์นะครับของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าแปด อ่า ฟังก์ชันต่างๆก็สามารถใช้งานได้หมดนะครับอันนี้เป็นฟิลเตอร์ต่างๆนะครับผม สามารถถ่ายในโหมดหน้าสวยได้นี่หน้าใสนะครับ ก็ลองถ่ายให้ดูนะครับ ชึบนี่โอเค เห็นไหมฮะ หน้าเนียนเลย ใครที่ชื่นชอบนะครับการเซลฟี่ถ่ายรูปเนี่ยถือว่าโอเคนะเพราะว่าตัวกล้องเนี่ยเป็นเลนส์วายด้วยนะครับแปดสิบองศาแล้วก็มีพวกค่ารูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ แล้วก็มีระบบชดเชยแสงครับเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยให้ภาพสีมันสวยนะครับแสงมันสวย อ่านะฮะ นี่ก็เป็นโหมดของกล้องนะครับผม ต่อมานะครับเรามาลองดูเรื่องของภาพและเสียงของตัว แซด สิบเอ็ด mini S กันนะครับผม ให้ดูเรื่องเสียงก่อนแล้วนะฮะ เสียงก็ลำโพงจะออกจากด้านนี้ฮะ ข้างตัวเดียวนะครับ ด้านล่างจะเป็นไมค์นะครับ นี่ เสียงก็ถือว่าโอเคนะครับ อยู่ในระดับดีนะฮะ ไม่ดังมาก ไม่เบามากนะครับ นี่ แต่ว่าเรื่องของจอภาพนะครับ สวยนะฮะ ของจริงคือสวยมาก ใครที่ชอบนะครับเนี่ยเรื่องของ ตัวจอภาพคมๆชัดๆนะฮะ ขนาดกำลังพอดีมือเนี่ย แซด สิบเอ็ด mini S ตัวนี้เราว่าตอบโจทย์ดีเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัว จอแล้วก็เรื่องของเสียงนะครับ ตัวเครื่องก็ใช้งานนะครับพวก แอปต่างๆได้นะครับ ก็คือสามารถโหลดแอปต่างๆเนี่ยจาก Google Play Store นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมนะครับ หรือว่าแอปโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเนี่ยก็สามารถกด search แล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ตัวเครื่องก็เล่นพวกแอปโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆได้ครบครันนะครับ Facebook ไลน์ WhatsApp Twitter YouTube Instagram นะฮะก็ โหลดแล้วก็ใช้งานบนตัว Nubia แซด สิบเอ็ด mini S ตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่ฮะนี่ก็ เป็นหน้าเว็บไซต์ Facebook นะครับนี่ฮะ เล่นได้ดีนะครับปึ๊บ นี่นะฮะ ไม่หลบไม่พ้นครับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ต่อมาเป็นเกมแข่งรถนะครับ Asphalt เราขออนุญาตปิดไฟในการถ่าย นะครับ ไปเลยโอ้โห ดู Snap หกสองห้า มันเล่นแล้วมันลื่นอย่างนี้นี่เองนะครับผม นี่แน่ อืมไปแล้ว ดูการบังคับทิศทางนะครับ อืม นี่ฮะ ลื่นสบายๆนะครับผมอืม นี่ ต่อเลยนะครับฟืด ต่อมานะครับเรามาทดสอบอีกหนึ่งเกมกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่ ว้าวอืมเรียบร้อย ครับ
Listen, you are still disorientated after the ritual. Do you recall my
ดูภาพ คมชัดลื่นไหลนะครับ
I am Lucius Ironblood, Sacristan of this noble house.
อืม เนี่ย สำหรับตัว Snap หกสองห้า เท่าที่เรา ทดสอบมาตอนนี้เนี่ยถือว่าไม่ร้อนเลย นะครับ
Quickly, my lord, dispatch this heretic filth.
เล่นมา นานพอสมควรแล้วนะ ถือว่าทำได้ดีนะฮะในเรื่องของความร้อนนะฮะของตัว เครื่องเนี่ยแทบแทบ
Find your brothers and repel the Chaos invaders.
แทบไม่รู้สึกร้อนเลยฮะอุ่นๆ
I have word that the Adeptus Astartes are coming to our aid. Space Marines, my lord.
อืม ตายหมดครับตายเรียบ นี่ไง missile ครับเราก็มาสรุปนะครับจุดเด่นของตัว Nubia แซด สิบเอ็ด mini S ตัวนี้กันเลยนะครับผมอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของดีไซน์ภายนอกนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามหรูหรานะครับตัวเครื่องตอนนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมดสองสี นะฮะก็คือสี ขาวทองนะครับแบบนี้กับสีดำเทา ก็มีสองสีนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันนะครับของตัว ขอบจอต่างๆนะครับตัวนี้ก็ใส่มาให้เราครบนะครับนี่ฮะฟังก์ชันพวกนี้นะครับการปรับแสงนะฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะ นี่ขึ้นลงเห็นไหมฮะ การเลือกนะครับหน้าโฮมนะฮะ นี่แบบนี้นะครับเลือกหน้าเดสก์ท็อปได้นะฮะ การเปิดแอปที่เราตั้งค่าไว้นะฮะอันนี้เลื่อนขึ้นถ่ายรูปนะฮะ เลื่อนลงเปิด YouTube ซึ่งแอปพวกนี้ก็สามารถเลือกปรับได้นะครับหรือจะเป็นการ เคาะจอเนี่ยฮะสองทีนะฮะมันจะเป็นการย้อนกลับหน้า หลักให้เรานะครับ นี่แบบนี้นะครับ อ่าหรือจะเป็นการเคลียร์แอปนะครับแบบเท่ๆก็คือกดฟึบๆเลื่อนขึ้นนะฮะแล้วก็เลื่อนลง นะฮะนี่คือการล้างแอปสไตล์ Nubia นะครับ ก็ฟังก์ชันเท่ๆพวกนี้ก็ยังมีใส่มาให้นะครับใน Nubia แซด สิบเอ็ด mini S ตัวนี้ครับในเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือนะครับก็ถือได้ว่าทำได้ค่อนข้างไวนะครับเนี่ย นี่แบบนี้นะครับ ใช้งานได้สะดวกรวดเร็วนะครับรวมถึงตัวสแกนลายนิ้วมือเนี่ยยังสามารถใช้งานควบคู่กับฟังก์ชันการถ่ายรูปนะฮะหรือจะเป็นการแคปจอก็คือการสัมผัสค้างไว้ปึ้งเห็นไหมฮะมันก็จะทำการแคปจอให้เราโดยอัตโนมัติแบบนี้ด้วยนะครับถือว่าค่อนข้างสะดวกแล้วก็ใช้งานได้ต่อมานะครับในเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะครับอย่างที่เราแจ้งไปนะครับว่ามันเป็นเซ็นเซอร์ Sony ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยมีความละเอียดที่ยี่สิบสามล้านส่วนด้านหน้าอยู่ที่สิบสามล้านนะครับเรื่องการถ่ายภาพต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับทำได้ดีในระดับที่ ทุกคนชื่นชอบแน่นอนนะฮะ รวมถึงมันมาพร้อมกับพวกโหมดต่างๆนะครับนี่ฮะ โหมดมืออาชีพ นี่ฮะโหมดโปรนั่นเองนะฮะหรือจะเป็นพวกครอบครัวกล้องพวกนี้ฮะมีเลือกให้เราใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ กล้องหน้าก็จะเป็นเลนส์วายนะฮะแปดสิบองศา นะฮะแล้วก็มีพวกฟิลเตอร์ต่างๆให้เลือกใช้งาน มากมายนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันมาพร้อมกับระบบชดเชยแสงนะครับเป็นซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องนะครับก็ถือได้ว่าการถ่ายรูปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับแล้วก็สนุกไปกับตัว Nubia แซด สิบเอ็ด mini S นี้ได้เป็นอย่างดี ในเรื่องของแอปเกี่ยวกับโซเชียลต่างๆนะครับก็ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ Facebook Line WhatsApp Twitter YouTube นะครับ Instagram ก็สามารถโหลดแล้วก็ใช้งานบนตัว Nubia แซด สิบเอ็ด mini S นี้ได้อย่างไม่มีปัญหานะครับผมครับสำหรับตัวฟังก์ชันการเล่นเกมนะครับในตัว Nubia แซด สิบเอ็ด mini S ตัวนี้เนี่ยก็ต้องตอบว่าใช้งานหรือว่าเล่นเกมได้อย่างค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับภาพ smooth นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมหนักขนาดไหนนะครับก็สามารถเล่นได้แน่นอนนะครับบนตัว แซด สิบเอ็ด mini S ตัวนี้นะครับผม ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับตัวมือถือยี่ห้อ Nubia นะครับก็สามารถนะครับ สอบถามนะครับหรือว่าสั่งซื้อได้กับเราแล้วนะครับ Thai Superphone นะครับเป็นตัวแทนนะครับของ Nubia ประเทศไทยนะครับสินค้า Nubia เนี่ยก็ประกันสุดไทยนะครับหนึ่งปีเต็มนะครับผม เพื่อนๆสนใจก็สามารถนะครับโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม หนึ่ง สาม แปด แปด เก้า เก้า นะครับหรือจะพิมพ์ ไลน์ นะครับก็ แอดไซน์ Thai Superphone นะฮะย้ำนะครับมีคำว่า แอดไซน์ ด้านหน้าแล้วก็ตามด้วย Thai Superphone นะครับส่วน Facebook Fanpage ก็ search คำว่า Thai Superphone สำหรับตอนนี้นะครับร้านของเรานะครับ Thai Superphone เนี่ยก็มีนะครับการขายอยู่ในพวก Marketplace ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada นะครับ Shopee หรือว่า Elephant Street นะครับก็สามารถพบกับเรานะครับ Thai Superphone ได้กับพวก Marketplace ชั้นนำนะครับแบบนี้ได้เลยนะครับก็สามารถสั่งซื้อนะฮะหรือจะ เป็นการผ่อนนะฮะหรือว่าโปรโมชั่นพิเศษต่างๆเนี่ยก็สามารถติดตามได้นะครับจากร้านของเรา Thai Superphone เลยนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับทางร้านของเราก็ยังมีบริการพิเศษนะครับวิ่งจัดส่งด่วนนะครับถึงมือผู้รับภายในสามชั่วโมงเช่นเคยนะครับยังไงก็สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อสอบถามคิวการจัดส่งของเราได้เลยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับรับชมนะครับตัวคลิปวิดีโอรีวิวใหม่ๆจากทางร้านของเรานะครับ Thai Superphone เนี่ยก็สามารถกด Subscribe นะครับหรือว่าติดตามทาง YouTube Channel ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับตัวคลิปวิดีโอต่างๆเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของเรานะครับ Thai Superphone นะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับก็ขอฝากนะครับตัว Nubia แซด สิบเอ็ด mini S เอาไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผม แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ